สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมนำสาระดีๆ มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้รู้ข้อมูลนะครับ ผมเชื่อว่าเวลาที่เราต้องการคำตอบอะไรสักอย่าง เวลาที่เราต้องการที่จะทราบว่ามันคืออะไร โดยส่วนใหญ่เราก็จะไปใช้ Google ในการที่จะ search หาข้อมูลนะครับ เราก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหรือไปเปิดโทรศัพท์เราเพื่อเข้าไปในยัง Google นะครับ แล้วทีนี้ในปีที่ผ่านมานะครับ มันมีคำที่เวลาที่เขาพูดมาและเราไม่รู้ อยากรู้ไหมครับว่าคำไหนที่คนไปหาคำตอบใน Google มากที่สุดในปี 2566 ที่ผ่านมาครับ มาฟังกันครับว่ามีคำไหนบ้าง อันดับ 10 ซิกมาคืออะไร อันดับ 9 SKRT คืออะไร อันดับ 8 บักเคมเบะคืออะไร อันดับ 7 ส้มรักพ่อคืออะไร อันดับ 6 รังสิตมันร้ายคืออะไร อันดับ 5 เลือดกรุ๊ปบีคืออะไร อันดับ 4 ว้าวุ่นคืออะไร อันดับ 3 ด้อมส้มคืออะไร อันดับ 2 Y2K คืออะไร อันดับ 1 อีกี้คืออะไร สาระดีๆ จากทางช่อง MANA SRICHAN ครับ ผมฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ